สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
สวัสดีครับพ่อเป็ดครับสวัสดี
สวัสดีทุกคนเด้อสวัสดี
ค่ะ
ครับ
นะ
มาตามแนวทางกับพ่อเป็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ค่ะ คุณพ่อฝันมื้อใดคุณพ่อ
มันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่เนาะล่าสุดเลยว่าสั่นฝันแนวใดนอ
เคลื่อนนี่
ฝันเรา ไปบ้านตะย่อยไปผุดแถวบ้านตะย่อยผุด
อืม
โหว่าบ้านตะย่อยน้องคอนผุด
น้องคกตะย่อยคุณบอกคุณพ่อ
เออ ไปหอกับไปเขาป่าเขาลงไปพอเฮือนเขาอะ ไปผู้เดียวเลยมันไปกับไป
ค่ะ
พอเฮือนสองหลัง
อืม
บ้านนี้เฮือนหลังหนึ่งเฮือนหลังเก่าเลยเก่าเขาตีเฮือนหลังใหม่
ค่ะ
เฮือนเอาเฮือนมีเสาสี่ต้นบ้าน มีเสาสี่ต้นตั้งอยู่โหมันมีหลังคามันมีได้มุงอะไรยังได้ให้กับสร้างอยู่
ค่ะ
นี่เฮือนหลังใหม่คนละนี่เฮือนหลังเก่าคนละ
อืม
บ้านคนสามคนยืนอยู่ลุม แนมมึงเฮือนสี่ต้นนะ
ค่ะ
เสาสี่ต้นนะ ห่วยว่ะ ว่าคือไม่เห็นน้อยคนแท้ไม่ใช่แล้วง่ายว่าเอาซ้ำนี้เพิ่นบ่ได้หลายได้เพิ่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันเฮือนหมอจะแม่นเฮือนหมอตายว่าหั่นล่ะอัน คนอยู่ในบ้านเฮาตะกี้บ่อยู่หุ่นนะ
อืม
อืม
เคยไปขึ้นภูมิกันแล้วไปพอกันเมื่อคืนนี่
ค่ะ
ไปเห็นเฮือนใหม่เพิ่น
โอ้
คือว่าต้นดอกเพิงแล้วสี่ต้นน่ะนี่ว่า
อืม
โอ
คนที่ฝันเห็นเนี่ยเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วบ่
้
ตายแล้ว
พ่อ อืมแต่ว่า
คนเคยไปพูนกันตะกี้
โอ้แต่ว่าฝันเห็นเพิ่น
จักคนที่เสียชีวิต
มันเห็น ผู้เดียวมันแหละ
ผู้เดียว
แต่ว่าผู้เดียวมันแต่ว่าคนเห็นเฮือนสามคน มันยืนอยู่รุมนั่นแนมขึ้นเทิงเฮือนแนมไปเฮือนนั่นเฮือนสี่ต้นนั่น
อืม
อืม
ค่ะ
เลยว่าห่วย มาเฮ็ดนี่เฮ็ดเอาแนวหยังเนาะเฮ็ดหยังเพิ่นว่าพ่อเลยได้ซ้ำนี่เพิ่นว่าเอาเฮ็ดหยังหลายคนแต่เพิ่นว่า
โอ้ ค่ะ
ป่านเลยย่างเขาบ่ได้ไปไกลเขาได้เขาบ่บอกเฮาได้ปีนหลังใส่เลยเด้
อืม
เขาก็ย่างมา
อืม
เพิ่นก็เลื่อนเพิ่นไปใกล้เด้บ่ไปหาเพิ่นเด้เพิ่นเว้านำ
ค่ะ โอ้
ของผีเนาะเว้านำคนเด้
ครับ
ค่ะ
เลยบาดก็เลยย่างหนีไปเลย เลยหูเมื่อซ้ำ
อืมฝันส่ำนั้นส่ำนี่
อืม
เพิ่นก็ซ้ำ
บ้านนี้ จะตีเป็นตัวไหนคุณพ่อ
ว่าเขา เฮือนมันสี่ต้นอยู่แล้วคนสามคนยืนแน่นอยู่เฮือนมันก็
ครับ
เฮือนต้นหลังเก่ามันก็เก่าเก่าสามสี่นั่นตัว
934
934
ตัวเดียวนั่นตัวมีตัวใดอีก
อืม เก้านี่มาจากไสคุณพ่อ
เฮือน
เฮือนเก่านั่นเด้
เฮือนเก่า
เฮือนเก่าๆ
เฮือนเก่าคุณพ่อตีเป็นเก้า
เฮือนเก่าเด้อ เออนี่มันนี่เฮือนเก่าเด้อเพิ่นว่า
อืม
ตัวนี้เฮือนหลังใหม่เพิ่นว่าสี่ต้นนี่เพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เฮือนนี่มีสองหลังบ่คุณพ่อ
สองหลังเฮือนหลังหนึ่งนั่นเฮือนหลังหนึ่งนี่
ตั้งเรียงกันอยู่
อยู่พูนใกล้กันแต่อยู่ทำนั้น
อืมไกลกันเติบอยู่
ทำว่าหนึ่งสองว่านี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เฮือนเป็นเฮือนเก่าเพิ่นว่า
อืม
นี่มันเฮือนใหม่ย่อกำลังย่อนี่ย่อสี่ต้นนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้มุงบัดนี้ สิกสากอยู่
อืม
บ่ทันได้มุงอยู่
บ่มุ่งมาส่ำนั้นเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ของต้นเผิงมันสิได้มุ่งหยังมัน
อื
<laughs> กลางๆอยู่
มแต่คุณพ่อคิดว่าเป็นต้นดอกผึ้งแม่นบ่
เป็นต้นเผิงตัวสี่ต้นเนาะ
ที่เวลาเฮ็ดบุญให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่คุณ
สี่ต้น
เออ
พ่อ อืม
มันเป็นตาคือตามันเป็นตาคือเฮาผาเป็นผาสานแขนนะ
อืม
โอ
สานผานะ
้
เทิงๆมุงมันนั่น
บ่เป็นฝาเป็นฝาเป็นขึ้น
ค่ะ
คือ
มาสารอันนี้อยู่เป็น
เฮาสานเป็นตาเป็นตานะ
บ่เป็นหลังคาคือบ้านทำปกติ
บ่เป็นราคาบ่มีหญ้ามีหยังคือบ้านเฮานะเรือนเฮา
ครับ
อืมค่ะ
นะ
เห็นชัดเจนเลย
มันเป็น เห็นแล้วก็ยื่นแนมมือกันของเขามายื่นใกล้เขาอยู่ดอกเขาก็ยื่นแนมด้วยเขาเองสามคนเขาน่ะ
ค่ะ อืม
เขาก็ยื่นเรือนอยู่เทิงเขาก็ยื่นแนม
ค่ะ แต่ว่าสามคนนี่รู้จักบ่
บ่ฮู้เขา
บ่รู้
ฮู้เขาคน
คิดว่าเป็นผีคือกัน
ผีเบิดนั่นล่ะม่วนในอยู่ในป่าพุ่นในเรือน
อืม โอ้ อยู่ในป่าพู้น
อืม
บ่มีทางมีหยังได้บุกไปนำป่านั่นฮะไปพ้
หมุนป้าเข้าไป
อย่างไปนำป่าได้ไปเห็น
หมุนป่าเข้าไปแล้วไปเห็น
เรือนเขานั่นเขาเฮ็ดเรือนกันอยู่น่ะ
โอ้ ค่ะ
บ่มีบ้านมีหยังได้มีเรือนสองหลังเท่านั้น
โอ
อื้ม
อ๋อมันจะว่าจังว่าบ่ว่าเรือนคน
ค่ะ
หลังนี้บ่มีคนอยู่ดอกเรือนเก่าพุ่นน่ะ
โอ้
เรือนหลังนี้กำลังเฮ็ดใหม่นี่ก็เขาสิมาอยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
ซั่นนะ
แล้วไผเป็นคนเว้านำคุณพ่อ ในความฝัน
เขาเว้าแต่เขานะ
อ๋อเขาเว้าแต่เขาแต่คุณพ่อไปได้ยิน
เขาบอก
ได้ยินเขาเว้ากันตัวนี้เรือนใหม่เพิ่นว่านะ
อืม ค่ะ
โอ้เรือนใหม่คือเฮ็ดน้อยต้นแต่เฮ็ดเท่านี้ตัวเพิ่นว่าแต่ว่าบ่แนมคนเด้ เขาเว้าหันหน้าไปแต่เขาพุ่น
เขาคุยกัน คุณพ่อไปได้ยินแม่นบ่
เออเขาคุยกัน
อ๋อ ค่ะ
ได้ยินผีคุยกัน
ผีคุยกัน
อืม
ยื่นนึงคักยื่น
ไปยืนซองคือคล้ายๆว่าพอบูปลาเข้าไปย่างหม่นปลาเข้าไปไปเห็น
แนมเขาเด้
ยืนคุยกันอยู่สามคนเพิ่น
เออ สามคนเพิ่น
อืม
เออ
เรือนหลังใหม่เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นเรือนหลังเก่าเพิ่นว่ามีคนอยู่
อ่ะย้ำให้ท่านผู้ชมเพิ่นฟังหน่อยพ่อตัวใดก็
ตัวเลข
ตัวเลข
เริ่มบ่เอา934แล้วว่า
934 2 3ตัวหางเดียวนี่บ่พ่อ
934 เนาะค่ะ
ครั้งเดียวมีเท่านี้
บ่มี 2ตัวเพิ่มเติมอีกบ่
ไปตัดเอาเนาะ
มันตัดสามสองโตก็ซื้อ34เท่านั้นตัว
ค่ะ
ตัดเอาเนาะ3 ตัว
ตัดเลนเนาะคุณพ่อ
ตัดเล่นเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ของเรือนสี่ต้นคนสามคนยืนแนมอยู่
ครับ
ค่ะ
ยืนเฮ็ดอยู่
อืม ตัดกลับหมุนเอาคุณพ่อว่า
มันเฮ็ดแล้วมันก็ยืนแนมยืนเฮ็ดเป็นแถวยืนเป็นแถวอยู่จังซี่
ค่ะ
ยืนเฮียงกันเลย
ยืนเรียงกันสามคนเรียงกันอยู่จังซี่
ยืนอยู่ใต้ตารางเรือน
อยู่ข้างเรือนนะเรือนมันก็
อยู่ข้างเรือน
อืม
อยู่สูงกว่ามันจักหน่อย
อืม
ค่ะ
เกินปานกันศอกเดียวเท่านั้นล่ะคนกับเรือนยืนนะ
โอ้
ก็มันต้นเพิงแล้วแนวนี้ก็
ค่ะ
ขึ้นหัวเมื่อมานะ
ครับ
ค่ะ
สิบ่เป็น35ซะบ่ล่ะคุณพ่อ
มันเป็นหาอยู่
<laughs> ตีไป เรือนเป็นหาคนสามคนยืนเฮาตารางเนาะ
อืม
เออก็แล้วแต่
ก็
เป็นความ
เขาสิคิดเอา
ตีไป
ฝันของคุณพ่อค่ะบ่าว
เออ
ก็ตีไปก็ตีเป็นความฝันแนวทางกับ
ทองพูน
ตีเพิ่มเติมเพื่ออาจจะไปหาเนาะคุณพ่อเนาะก็ให้ FC เพิ่นตีเพิ่มเพิ่นอยาก
เออแล้วลองมึงเออแต่ว่า
ค่ะ
คิดเป็นตัวใดเนาะแต่ละคนตีตัวเลข
ตัวนี้เอาแต่เรือนสี่ต้นแล้วเขาไม่มีสี่ต้นเนาะ
ครับ ครับเป็นความฝันของคุณพ่อก็เอาตัวเลขคุณ
ค่ะ
มันบ่แม่นเรือนมันเป็น
พ่อนี่ล่ะ ครับ
นี่ตะขอบอยู่สี่ต้นนะก่อน
ค่ะ
คล้ายๆกับเฮือนแต่บ่แม่นเฮือน
บ่แม่นเฮือน
แนมขึ้นไปเฮ็ดกลางสร้างอยู่คือจังอันนี้แนวของมุงต้นดอกเพิงนี่เนาะ
บ่ได้มุง คือต้นดอกเพิงนี่
เออแต่ว่ามันคักๆละแม่นคักๆละแม่นใน
ค่ะ
ก็สี่ต้นก็สี่ตัวว่า
ความฝัน เออ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วมีส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โชคดีให้โชคให้มานทุกคนเด้องวดนี้
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะพ่อเป็ดนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าล่าสุดเลยเนาะค่ะ ฝันว่าได้ย่างเข้าไปในป่าเพิ่นว่า ป่านี่ ในความเป็นจริงแล้วน่าจะเป็นป่าผีประสาทเพิ่นว่าค่ะ เข้าไปแล้วไปพ้อเขาเฮ็ดเฮือนอยู่เพิ่นว่า เป็นผู้ชาย3คนเพิ่นว่า ยืนแนมเบิ่งเสาเฮือนเนาะค่ะ เสาเฮือนนี่4เสาเพิ่นว่า แต่ว่าเสานี่จังไดจังเป็นคือจังดอกเพิงนี่เพิ่นว่า เวลาเขาเฮ็ดให้กับคนเสียชีวิตเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่า เพิ่นสัวเหลกันเพิ่นคุยกัน แต่ว่าในความฝันของคุณพ่อคุณพ่อเพิ่นว่าเป็นผีเนาะค่ะ เพิ่นคุยกันโสเหลกันว่าเฮือนเพิ่นงามเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันน่ะ คุณพ่อไปยืนฟังอยู่เพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้ากันว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนหลังเก่าเพิ่นว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนหลังใหม่เนาะค่ะ มีเฮือนอยู่สองหลังเพิ่นว่า ผีคุยกัน คุณพ่อเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ934เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะเฮือนหลังเก่านี่เป็นเก่าเพิ่นว่าคำว่าเก่ากอไก่นี่เป็นเก่าเพิ่นว่า3นี่ก็คือผี3โตวเพิ่นว่าค่ะ เป็น3เพิ่นว่าเป็นผู้ชาย3คนเนาะค่ะ ยืนอยู่เพิ่นว่าเป็น3ส่วนเสานี่ เสาเฮือนเสาบ้านนี่4เสาเพิ่นว่าเป็นคือดอกเผิงนี่เพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยตีเป็น4เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้มาเป็น934ค่ะเลข3ตัวตีจากฝันค่ะ ตัดเลนก็คือ94 93 34เนาะค่ะเน้นก็คือ34คุณพ่อเพิ่นว่ามักแห้งค่ะก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำในกันไว้ค่ะงวดที่ผ่านมาคุณพ่อเพิ่นให้มา63บนเนาะค่ะ6336บนเน้นพร้อม แต่9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมกลับหัวเป็น93เนาะค่ะก็ถือว่าคุณพ่อนี่ฝันแม่นค่ะ หลังงวดนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมอาจจะกลับหัวอีกก็ได้ค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดเบิร์ดสุขูสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุหมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ